สวัสดีค่ะทุกทุกคนค่ะสวัสดีค่ะวันนี้สาวภูธรนะคะขอไลฟ์กลางคืนนะคะขอถ่ายเป็นภาพกลางคืนให้ชมนะคะว่าวันนี้เรามาอัปเดตน้อง Alocasia ให้ดูนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะวันนี้เราก็ได้ไฟ LED GROW LIGHT นะคะมาติดให้น้องๆนะคะเพราะว่าเรามีเฮาส์นะคะเป็นเฮาส์เราทำออกมาน้องไม่ค่อยจะโดนแสงแดดสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะ มีฝนเยอะมากค่ะฟ้าครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยก็ว่าได้นะคะก็เลยเราต้องติดไฟแล้วล่ะนะคะแล้วก็สั่งจากทางเว็บไซต์นะคะเขาก็ส่งมาให้ด่วนเลยค่ะเราไปชมกันนะคะว่าน้องๆเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้วันแรกนะคะนี่เลยค่ะแล้วก็ ติดให้น้องได้วันนี้เป็นวันแรกนะคะก็จะประมาณนี้นะคะเป็นไฟ LED GROW LIGHT นะคะ ทั้งให้ยาแล้วก็ให้ปุ๋ยน้ำนะคะไม่ใช่ยานะคะปุ๋ยน้ำพูดผิดนะคะ นี่นะคะน้องๆก็จะได้ มีรากที่แข็งแรงนะคะเจริญเติบโตที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาไว้นะคะไฟตัวนี้ตั้งเวลาไว้ได้นี่คือคุณแม่ลูกสามนะคะ คุณแม่ลูกสามของเรา โอ้โห แข็งแรงดีมากๆค่ะ นี่นะคะ ไปหาใบด่างใบด่างกระจายเลยนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่เช่นกันค่ะ แล้วก็มีทั้ง Monstela นะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ นี่นะคะมาอัปเดตให้ชมนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะน้องๆที่เหลืออยู่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวเย็นแล้วนะคะมันก็แสงไม่ค่อยมีเลยนะคะ การเจริญเติบโตของน้องก็จะช้านะคะ นี่นะคะ นี่เป็นเขียวมรกต ตัวนี้ก็สวยค่ะ ว้าว โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็ มาอัปเดตให้ชมนะคะ Monstela ฟิโล ตัวนี้ฟิโล ฟิโรเลนดอน แตกแตกใบใหม่เป็นหลอดขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ย อืม น้องๆก็เริ่มแทงหลอดขึ้นมากันเยอะแล้วนะคะ อย่างเช่นต้นนี้ค่ะ เห็นไหมคะ หลอดใบใหม่ มีลายกระจายเลยนะคะ มองเห็นลายชัดเจน แมลง มีหลอดแตกหลอดใหม่แล้วนะคะ อย่างเช่นต้นนี้ก็ขึ้นมาใหม่แล้วเช่นกันค่ะ เราก็มีไข่ด้วยนะคะ ได้เพาะ ได้เพาะไข่ด้วย ไข่ของน้องก็อยู่นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ไข่นะคะ เราให้ไข่อยู่ในนี้ไปก่อน โอเคค่ะ ส่วนด้านล่างนี้นะคะ เราก็นี่นะคะทำการอบน้องๆก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่งได้มาเช่นกันค่ะ ต้องอบใส่ถุงก่อนไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าอากาศที่นี่ก็เย็นเรียบ ก็ถือว่าเย็นลงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีน้องตรงนี้นะคะ ไม่มีใบเลย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า โอเคค่ะ งั้นขอจบการอัปเดตเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ